คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งหน่วยบนนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มีนาคม หกสี่ นะครับ โดยกดติดตามก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เพื่อเทียบในส่วนของตัวเลขในส่วนของหลักหน่วยบนรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในสูตรนี้เดินมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก งวด เดินต่อเนื่องครับ เป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เรามาดูกันต่อนะนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ ขออภัยด้วยบางทีแล้วก็ติดภารกิจที่หลากหลายก่อนที่จะมาพบกันนะครับ แต่เบื้องต้นบางท่านก็ดูล่วงหน้าแล้วนะครับนะ ไปดูล่วงหน้ากันแล้วก็นำมาเทียบกันนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ ว่าคำนวณยังไงนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ สิบหก มีนาคมครับ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง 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 ตัว หนึ่ง เก้า ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยล่าง บวกด้วย หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ เก้า บวก สอง เก้า สิบ เป็น สิบเอ็ด ได้ผลรวม สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด บวก สาม คงที่เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ สี่ บวก หก เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก ห้า ได้ ห้า ห้า บวก สอง คงที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวก สอง คงที่เป็น เก้า เก้า บวก เจ็ด เป็น สิบหก ใส่ หก หก บวก ห้า เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ได้ สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หก หนึ่ง นะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับเลข ศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งจริงครับ หนึ่ง เมษายน หกสี่ ครับ หนึ่ง เมษายน หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หก สาม แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ หก สาม แปด ครับ เรามาดูนะ เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของนี่เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งจริงครับ สิบหก เมษายน หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ สอง แปด สาม ห้า เจ็ด สี่ เก้า สอง แปด สาม ห้า เจ็ด สี่ เก้า ครับ เรามาดูนะ สอง แปด สาม ห้า เจ็ด สี่ เก้า ครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยจริงครับ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ เก้า ห้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า ห้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก ครับ เรามาดูนะครับ เก้าห้าศูนย์สองสี่หนึ่งหก เรามาดูนะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ สองแปดสามห้าเจ็ดสี่เก้า สองแปดสามห้าเจ็ดสี่เก้า ครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ หนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปด หนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปด ครับ เรามาดูนะ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ เจ็ดสามแปดศูนย์สองเก้าสี่ เจ็ดสามแปดศูนย์สองเก้าสี่ ครับ เรามาดูนะ เจ็ดสามแปดศูนย์สองเก้าสี่ ครับ เรามาดู เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง นะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ หนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปด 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 นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ เก้าห้าศูนย์สองสี่หนึ่งหก เก้าห้าศูนย์สองสี่หนึ่งหก ครับ เรามาดู เก้าห้าศูนย์สองสี่หนึ่งหก ครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ สองแปดสามห้าเจ็ดสี่เก้า สองแปดสามห้าเจ็ดสี่เก้า ครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ ออก หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สองสองเจ็ดเก้า ครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วยจริงครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ สี่ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกหนึ่ง สี่ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกหนึ่ง ครับ เรามาดู สิบหกกันยายนหกสี่ ครับ ออก เก้าสามห้า เก้าสามห้า เลขห้าครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณในส่วนหลักหน่วยบนได้ หกศูนย์หกหนึ่งสามห้าสองเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งสามห้าสองเจ็ด นะครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ ออก ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างแปดสาม เลขหนึ่งครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ เจ็ดสามแปดศูนย์สองเก้าสี่ เจ็ดสามแปดศูนย์สองเก้าสี่ นะครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ ออก สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง เลขสอง เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดห้า ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ออก ศูนย์สามเจ็ด ครับ เลขเจ็ดครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ออกอะไรออก เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ครับเลขหนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปดหนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปด หนึ่งธันวาคมหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองเก้าแปดสองนะครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้สี่สี่ศูนย์ห้า เจ็ดเก้าหกหนึ่งสี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่ออกสองสามห้าสองสามห้า นะครับสองสามห้าเลขห้าใช่ไหมหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนี่ครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสอง <coughs> นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองเก้าสามหกนะครับ เลขแปดหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเข้ามานะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของหลักหน่วยบนได้ แปดสี่เก้าหนึ่งสามศูนย์ห้า แปดสี่เก้าหนึ่งสามศูนย์ห้า สิบเจ็ดมกราคมหกห้าออก แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองเก้าออกเก้าสองนะครับ หลักหน่วยคือเลขเก้าครับเข้ามาจริงครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ สองบวกหกเป็น หก เจ็ดเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็น เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าเป็นแปดครับ ได้หนึ่งเจ็ดสองสี่หกสามแปดครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปดสองล่างสามศูนย์ครับ เลขแปดใช่ไหม หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาจริงเห็นไหมครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ สักครู่ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองเก้าสามศูนย์ครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ครับ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้าครับ ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกสองคงที่เป็นเก้าครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หกครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ สี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งครับ เราก็จะมาดูสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าใช่ไหมอ่ะเรามาดู ออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ดใช่ไหมหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดครับมาจริง นะครับ มา เห็นไหมครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ เรามาดู เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบสองบวกสามคงที่เป็นสิบห้า ห้าบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นหนึ่งแล้วกันนะ สิบสองบวกสามสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกสอง หกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสองคงที่ครับแปดเป็นเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สองครับ ได้ห้าหนึ่งหก แปดศูนย์เจ็ดสอง ห้าหนึ่งหกแปดศูนย์เจ็ดสองนะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกอะไร ออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองเก้าศูนย์เจ็ดครับ เลขห้าใช่ไหม นี่เลขห้า เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ เจ็ด บวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกด้วยสิบเอ็ดบวกด้วยสามครับ เป็นสิบสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ศูนย์บวกห้าคงที่ใส่ห้าครับ ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกสองคงที่ครับ เจ็ดแปดเป็นเก้าครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดครับ ใส่หนึ่งครับ ได้สี่นะครับ เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ นี่เลขเจ็ด มาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ ตามมาดู สิบหกมีนาคม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสามครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกหกของที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสอง สี่ห้าเป็นหกใส่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปด ได้หนึ่งสองเจ็ดสี่หกสามแปดนะครับ หนึ่งเมษายนครับ ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวละออกหนึ่งศูนย์เลขแปดครับ เลขแปด เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับเรามาดู หนึ่งเมษายนครับ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็น หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่เจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้ สิบหกเมษายนครับ ออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปดนะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาสิบหกเมษายนครับ เรามาดู แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับ สิบเจ็ด อ่าเราใส่สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามครับ สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกครับ หกบวกห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด โอเค สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้าใช่ไหมครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขสองเห็นไหมเลขสองเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดอีกแล้วครับ ทดไว้สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดบวกสาม สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกครับ หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองใส่สองครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ดครับ ได้ตามนี้เลยครับ นำมารอน้อยเปรียบเทียบนะ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งหน่วยบนนะครับ สถิติ ยี่สิบเจ็ด งวดติดนะครับ ก็นำมาเปรียบเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยกดติดตามไว้นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ